จ้ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ สวัสดีสุภูสุคนนะจ๊ะเนาะหลังจาก กลับมาจากมาเที่ยวนะจ๊ะเพื่อนๆกะ มาเลาะซองเมืองเห็ดนะคะเพื่อนๆปั่นจักรยานมานะคะ โดยส่วนตัวน้ำว่าน้ำซิบมาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ฝนบ่ตกนะคะ จะเลาะป่าเนี่ยก็แห้งๆเนาะจ้ะเนาะจักสิมีเห็ดบ่มีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพื่อนๆตามมาเบิ่งในคลิปน้ำกันนะคะ ฝากจอยเป็นแห้งใจให้คนไกลบ้านโดนๆในเด้อจ้าเด้อฝากส่องหน่อยๆของสาวเมืองศรีนะจ๊ะ คลิปกับว่าค่อยปังดอกค่ะเพื่อนๆแต่ว่าน้ำกะ ใจหักนะคะเพื่อนๆอยากเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะการที่เฮ็ด YouTube นี่กะ ได้มีหมู่มี พวกนะคะเนาะเฮากะมาแชร์ประสบการณ์อยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะแชร์ประสบการณ์ปลูกผักแชร์ประสบการณ์ เก็บเห็ดแชร์ประสบการณ์ นานาชนิดนะคะให้กับเพื่อนๆ ที่อยู่ต่างบ้านต่างเมืองแล้วก็มีหมู่ใหม่เดี๋ยวเว้ากันเนาะค่ะเนาะ บ่ปังกะบ่เป็นหยังค่ะก็จะไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาเบิ่งในคลิปน้ำกันจ้ะว่า จะมานเห็ดบอนะคะ ตามจริงจะมาหาเห็ดไอ้สไตล์พินนะคะ แต่พอเห็ดหยังก็เอานะคะ ตามมาเบิ่งในคลิปจากเพื่อนๆ ป่าใหม่นะคะเพื่อนๆที่ถูกตัดไปเนาะจ้ะเนาะเห็นบ่จ้ะนะ เขาจะปลูก ต้นใหม่ขึ้นมาใหม่นะคะกะต้นน้อยๆจะเดาะจะแดะอยู่นะคะ กำลังอันเติบโตนะคะ เพราะว่าปีนี้แห้งแล้งหลายนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะหมาน เห็ดอะไรเนาะค่ะเนาะ เห็นเราจ้ะเพื่อนๆ คือเห็นแต่เห็ด ตะไก่นะคะคุณจ้ะนี่ค่ะ นี่นะคะ ดอกเพิ่นน้อยๆนะคะ เห็ดชนิดนี้เป็น ภาษาเยอรมันเพิ่นเอิ้น Hexe เด้อค่ะเด้อแต่ว่าภาษาอังกฤษน้ำบ่ฮู้นะคะ ภาษาคนไทยไกลบ้านเอิ้น เห็ดแม่มดนะคะเพื่อนๆ อุ้ยเพื่อนๆจ้าวาย แม่นเห็ดอันผึ่งบ่จ้านี่ โอ้บ่แม่นจ้ะ ดีใจเมื่อจ้ะ บ่เป็นหยังนะคะ เฮ้ยเพื่อนๆมาเด้อจ้า มาเก็บซอยกันแบบนี้ นี่จ้านี่คุณจ้า ย่าวไปเลยจ้า นี่ค่ะ เจอเห็ดละน้ำก็ลืมแต่สิถ่ายรูปจ้ะ นี่ค่ะ ดอกแรกนะคะ นี่ค่ะ ติด สวยๆค่ะ คุณค่ะดอกหนึ่งเพื่อนๆจุกุอยู่จ้างาม ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ก็มีเพื่อนๆถามน้ำว่าคือบ่เอากะต่ามานำนะคะ กะต่ามันใหญ่นะคะเพื่อนๆ แล้วเวลาเข้าป่านี่มันถือกะต่ามามันจั่งใดล่ะ เพราะว่าถ้าน้ำมากับแฟนนะคะ เดี๋ยวนี้แฟนน้ำลาวก็บ่ค่อยมานำนะคะ ลาวเจ็บขา แต่ก่อนแล้วลาวมานำจ้ะ ฝึกทหาร ทหารอันเก่งแล้ว แล้วก็เซามานะคะ แฟนน้ำ นี่จ้ะ คุณค่ะ ดอกหนึ่งเพื่อนๆ นี่จ้ะ อาจุกรู ขอบคุณค่ะ งัดทั้งงัด งัดทั้งงัด นี่ดอกนี้งามจ้ะ ตะเอาะอยู่ มีอีกไหมคะ นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวน้ำจะเก็บร่วมกัน เดี๋ยวน้ำจะถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะคะ ต่อนะคะเพื่อนๆ จ้า เห็นบ่จ้า ผู้ใดเห็นกะเข้ามาก่อนเด้อค่ะเด้อ บอกน้ำนำนะคะ <laughs> มาจ้า มาเก็บเห็ดนำกันจ้า เอฟซีมาแล้วจ้า เห็ดมาแล้วจ้า แต่เป็นเห็ดแฮกเซอร์นะคะ เห็ดนี้ก็อร่อยนะคะ โดยส่วนตัวสาวเมืองศรียกให้เพิ่นห้าดาวเลยจ้ะ แต่เห็ดชนิดนี้นะคะ ก็ต้มน้ำก่อนด้วยจ้ะเด้อเพื่อนๆ นี่จ้ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ น้ำจะย่างเลาะเบิ่งนะคะเพื่อนๆ ผู้ใดเห็นก็บอกนำเด้อจ้ะเด้อ เปิดกล่องไปเรื่อยๆ นะคะ เก็บรวมกันนะคะ เห็นแล้วบ่จ้าเพื่อนๆ เห็นบ่จ้า มาหาเห็ดงัดทั้งงัด งัดทั้งงัดอยู่ผู้เดียวจ้ะ แต่เวลามีคนมาน้ำก็เงียบๆ อยู่จ้ะ <laughs> ย่านเขาเจ้ามาแย่งนะคะ นี่จ้ะดอกหนึ่งเพื่อนๆ นี่ค่ะ ดอกจุกุอยู่จ้ะ อีสมาเกิดมางามแท้จ้า เอ้อๆ นะคะ เดี๋ยวน้ำจะเก็บร่วมกันนะคะเพื่อนๆ จังสิตัดขาเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ที่เกิดมา เพื่อนเก็บรวมกันนะคะ ป่านี้มีแต่เห็ด เห็ดผึ้งแม่มดจ้ะเพื่อนๆ ยังบ่ทันได้เจออันสไตล์พินเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่อุตส่าห์มาเกิดให้คนไกลบ้านได้เก็บเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ เดี๋ยวน้ำจะย่างเอาไปร่วมกันนะคะ แล้วก็เพื่อพ้ออีกเนาะจ้ะเพื่อนๆ เจอบ่จ้ะ ถ้าเจอแล้วบอกด้วยนะคะ สะกิดนะคะ ใครมาก่อนก็เห็นก่อนก็บอกก่อนนะคะเพื่อนๆ <laughs> มีความสุขจ้ะได้เข้าป่าเก็บเห็ด ว้าย นึกว่าแต่สิบ่มีเห็ดแล้วนะคะเพื่อนๆ ก่อนจะไปเที่ยวนะ วินั่นเพื่อนๆ น้ำเจอแล้วจ้ะ น้ำว่าคือสิบ่มีเห็ดให้เก็บแล้วจ้ะ นี่ค่ะ หวายสองดอก น้อยๆนะคะ จุกุ นี่ค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวน้ำจะตัดนะคะ ตัดขาก่อนแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตพักกล้องไว้แล้วจ้ะ นี่จ้ะ ป๊าด เพื่อนๆจ้ะ น้ำบ่ได้ถืออันไม้อันเซลฟี่มานำจ้ะ เอามานำอยู่นะคะ แต่ว่าเอาไว้นำรถจักรยานจ้ะ ก็เลยบ่ได้ถ่ายแบบเอาหน้าเจ้าของกับอันเห็ดลงนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย เพื่อนๆ มันๆจ้ะ มันๆ มันๆค่ะ มันๆ นี่จ้ะ นี่นะคะ เดี๋ยวน้ำจะเอาใส่ถุงตะข่ายร่วมกันนะคะ สั้นละค่ะเพื่อนๆ เก็บเห็ดผึ้งแม่มดนะคะ น้ำจะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเพื่อนๆมักกะ ฝากซอยกดไลค์กดแชร์ ซอยเป็นแฮงใจคนไกลบ้านในเด้อจ้าเด้อ ถ้าบ่สุภาพจังใดก็กราบขอโทษไว้ในที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย